ไทยเกอเดซเซนเดซเซนเอาซียครั้งที่หนึ่งซึ่งทางนี้เปทางเดินระดับโดยเม็กาิโกเยเมนบยงไระดั ที่สองก็คือเรื่องบทคอรสว่าเอ๊ะนะครับกการหาวิจยกางกว้างแล้วก็ มีการเงินนะครับสุกท้าเยืนสะที่และท้องฝ่ายช่วยกันเราอู่ความรอดในสถานที่นะครับเราอยู่ต่างภาตินเียก็มีโนโลยีแต่ก็้องมีเรื่อง education เรื่องหลักสูตรในอุตสีหกรร